กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวต่ายนะพี่น้อง มื้อนี้กะขนข้าวยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย กับพ่อนอกอาเนย หนุ่มตาล
เมื่อคืนนี่ก็บ่แล้วละถุงหนึ่ง
<laughs> เมื่อคืนนี่ก็ลุยกันจนเดิกพี่น้องเอ้ย
4-5 ทุ่ม
บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย
ได้จักสอบ
ได้ 70 ปลาย ใส่หนุ่มตาลเป็นตากล้องให้พี่น้องเอ้ย เฮาสิขนข้าว
อันนี้ข้าวปลูกบ่ต้องข้าว
สบายดีพี่น้อง ขนข้าวพี่น้องเอ้ย ตอนเช้าๆ เจ้าของน้องกันเลย
นั่นแหละ อีกงานนี่จักเฮ็ดหยังต่ออีก
รอบนี้ก็คือว่าเป็นรอบสุดท้าย แต่ก็ยังบ่สุดท้ายเนาะ
ยังบ่สุดท้าย
อีกรอบหนึ่ง นี่ข้าวเจ้า
ส่งแล้วคือคักแท้วะ
หนุ่มตาลท่วมส่งอีก
เป็นเงินเด้อนะบาท เศรษฐีประเทศหนึ่งเลย มา ใส่มา เอาไปปั่นทีเดียวแล้วหักตายเลยอยู่ คือปีที่แล้วนี่ มาเบิ่งพอเอาทีเดียว หักได้เจ้าคนอยู่
อยู่ <laughs> เมื่อยเติบหนึ่งได้
190 สอบตึก มาใส่ทีเดียว ห้อย มันบ่ยาวกับบ้า
รับค่ากระสอบเลย
ก็สิอันนั้นเนาะ
คนสองคนน่ะ
ยาวเลยจ้ะ
หนุ่มตาลเป็นตากล้อง เอาดีๆ เลยหนุ่มตาล
เพิ่นสิเท่เลยบ่ได้เลยวะ คือบอกลูกเขยเพิ่นอยู่
ไว้อยู่นี่
ฮะ
ไว้อยู่นี่คือว่า ตักอยู่นี่
ฮะ
มันสิตักอยู่นี่ ตัวนะฮะจักแรกตัวนะ
บ่ค่อยชอบเบื่อเลย พ่อใหญ่บอกให้มาเอา ยากอยู่เล่าให้ตรงนี้ เอารถมาใส่เอาเลย
แม่นความแล้วเนาะ
ไปเทยุ่งยากหาย
<coughs>
ใครต้องหาเอง
เอาไปไว้ตารางเฮือนก่อน
สอง
เอามาตั้งไว้ตารางเฮือนเลย แล้วผ้าคลุมไว้
แม่นความแล้ว บ่ได้หลาย
นี่เจ้าขึ้นไว้เล่า
บ่ได้หลายเหงื่อ
มันหนักไหม เขาปลูกไว้กัน
สอบขาวเขาปลูกบ่
โอเค เต็ม
โอ้ย บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย แดดกำลังเริ่มออกพี่น้อง หากะไปแล้วเที่ยวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ยังเที่ยวที่สอง <coughs> บ่าวต่ายก็เริ่มอยากเป็นหวัดเป็นไอแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยน เมื่อวานนี้ก็แข่งฝนเบิดมื้อพี่น้อง ก็เลยเสียงก็เลยเปลี่ยนๆ หน่อยหนึ่งพี่น้อง จั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง บ่าวต่ายมาก่อนจะเปิ้นพี่น้องเอ้ย กับรถคู่ใจเนี่ย หากะเอาเมือได้เที่ยวหนึ่ง เอาอีกเที่ยวหนึ่งพี่น้องเอ้ย รอบสุดท้ายของข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ ยังเหลือแต่ข้าวเจ้าอีกประมาณ 5-6 ไฮ่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ เพราะว่าข้าวเจ้ายังบ่ทันได้สุก ข้าวเจ้าหรือว่าข้าวสวยแหละเนาะพี่น้อง บ้านเฮาสิเอิ้นข้าวเจ้า พอน้องอเนยเพิ่นขับรถไถมานำหลังพี่น้องเอ้ย เอามาก่อน ธรรมชาติบรรยากาศก็กำลังดีพี่น้องเอ้ย แดดกำลังออก ยามเช้าๆ น้องตาลก็จักย่างมาแต่ไสพุ้น เห็นแต่เสื้อดำๆ มาแล้วพี่น้อง นี่ก็พอน้องอเนยขับรถไถมาแล้วพี่น้อง พอน้องอเนยกับ บ่าวกอบพี่น้องหนุ่มกอบ บ่าวกอบปี โอ้ มีผู้ซอยอีกผู้หนึ่งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ตอนนี้กำลังเอางัวออกพี่น้อง น้องนัดเป็นตากล้องให้คือเก่าเนาะ ตะเวนก็ออกแล้ว บ่าวต่ายเพิ่นกระจูงงัวพี่น้องเอ้ย งัว โอ้ยสมเด้ มาหัวบ่ไข่ ดงเด้งดงแดงจนผู้เจ้าบ่ทัน จนผู้เจ้าบ่ทันเลย โพดโพ งัวก็มีงัวแม่น้องกิ๊กแน่แล้วก็มีงัว ลุงแน่เพิ่นหามาเลี้ยงให้แล้วก็งัวในเฮือนนำ ปนเปียกันพี่น้องเอ้ย สามเจ้า บ่แม่นว่างัวเฮาเบิดสุโตดอกพี่น้อง อันนี้ก็งัวแม่น้องอเนยนี่ตัวเดียวแดงๆนี่ งัวอเนยน้อยแดงๆนี่ ขาวๆงัวแก้มบุ๋ม งัวน้องนัดบ่มีดอกพี่น้อง พูดลงหลุมพู ลงหลุมแคมพายพู บ่าวต่ายจูงงัวไปแล้วพี่น้อง งัวมันก็สิหิวหญ้ามันก็สิไวแน่เนาะลงเด้งลงเด้ง แต่เฉพาะงัวก็ไวอยู่แล้ว <laughs> เป็นเลี้ยงคนเดียวเนี่ยบ่ได้กุ้ม ต้องไปจากสองคน เอิ้นกันสนั่น นี่ ตาย แล้วมาจับเอาแม่ขาวใหญ่นี่ลงไปผูกพูนลุ่มพู เพราะว่าลูกมันบ่ได้ผูกในลายโตนี่มันสิไปกินเขาแล้วนี่เขาเขียวนี่ จับเอาแม่ขาวใหญ่นี่ไปผูกลุ่มพู กกเสือกพู บ่าวต่ายกำลังเอางัวไปผูกพี่น้อง น้องนัดเป็นตากล้องให้คือเก่าเมื่อเช้านี่มาบ่ทัน ก็เลยมาต่อเอางัวออกไปเลย พูพูพูกกเสือกพุ่น กกเสือกกกกระโดดได้เบิด อันนี้ก็งัวน้องต้าน ตัวจ่อยๆกินเท่าไรก็บ่อ้วน งัวสามสี่เจ้าพี่น้องเอ้ย นั่นแหละจ้า กำลังเกิดใหม่พี่น้องอันนี้ ตัวเถิก อยากให้ขึ้นมาทางนี้ไปได้เพราะว่าเขาเฮายังเขียวอยู่พี่น้องเอ้ย อย่ามาลอยกินเขา งัวบ่มีอันเสือก ผูกสามแม่ กายน่ะปล่อยเบิดเลย พอตายมาแล้วเพิ่นใส่ส่งที่ ครูบาหรือว่าหลวงตาแหละผากมาให้นะเนาะ ส่งคากล้วยพี่น้องเอ้ย ปานผู้เฒ่า <laughs> ตามายืนอยู่พี่ ให้พี่น้องเบิ่งคักๆดู ใส่ส่งคากล้วยไปตาหัวเลย
หัวก็หัวพี่น้องเอ้ย
เอาหมวกขึ้นในบ่เห็นหนา นี่เพิ่นผูกงัวเรียบร้อย
จนเหลื่อม
<laughs> เหลื่อมตาพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อพบพ้อกันคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวต่ายเด้อพี่น้อง สบายดี
สบายดีพี่น้อง